โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะเราก็มาอยู่กับอุลตร้าแมน Another Universe กันนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงบทสงครามครั้งใหม่ของตัวอุลตร้าแมนสูทนั่นเองครับผม ตัวของบทในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นบทในเวอร์ชั่นของนิยาย ซึ่งน่าจะเป็นบทที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เพราะว่าชื่อตอนของบทเนี่ยบอกว่าเป็นศึกครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์นั่นเอง ก็ประวัติศาสตร์ของอุลตร้าแมนสูทก็ถือว่าจะเป็นศึกที่ใหญ่ที่สุดนั่นเองครับผม ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่ดูอนิเมะคนที่อ่านมังงะมา มันไม่เคยมีศึกใหญ่เลยนะครับ เต็มที่เนี่ยแค่เมืองเมืองเดียวก็คือโตเกียวบ้างนิวยอร์กบ้างแบบนี้ใช่ป่ะจะเป็นศึกเล็ก ๆ เท่านั้น แต่ว่าจะมีศึกครั้งใหญ่อยู่ศึกหนึ่งครับผมในตัวของอุลตร้าแมนซึ่งก็คือศึกกาตาโนซอนั่นเอง อันนั้นจะเป็นศึกใหญ่ที่สุด เพราะว่ามันเป็นศึกที่ได้มีการเปิด multiverse ของอุลตร้าแมนแล้วได้มีอุลตร้าแมนทีก้าที่มาจากจักรวาลอื่นนั้นเข้ามาที่จักรวาลนี้ มันจึงกลายเป็นศึกที่ใหญ่ที่สุดนั่นเองครับผมของตัวอุลตร้าแมนสูทส่วนในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการพูดถึงศึกครั้งใหญ่ครั้งใหม่ ซึ่งจะเป็นครั้งที่ใหญ่สุดอีกหนึ่งครั้งเช่นเดียวกัน โดยจะมีสเกลที่ใหญ่กว่ากาตาโนซอเนื่องจากว่าเป็นนิยายนะครับผมก็เลยจะไม่มีการขึ้นรูปอะไรทั้งสิ้น ก็คิดว่าฟังพอดแคสต์เอาก็แล้วกันนะครับศึกในครั้งนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น Belial สูงมากเลย เพราะว่าหลาย ๆ อย่างที่ได้มีการปูทางมา โดยเริ่มตั้งแต่ตัวของอุลตร้าแมน Another World ตอนที่ 20 เลยครับผมจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ร่วมๆ10 กว่าตอนแล้วเนี่ยได้มีการปูทางซึ่งมีโอกาสเป็น Belial สูงมากเลย เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะตัวของอุลตร้าแมน Another Universe นะครับผมที่ได้มีการพูดถึงว่ามีโอกาสจะเป็น Belial เนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่การกำเนิดอุลตร้าแมนซีโร่ในเวอร์ชันนี้เลยครับในตอนที่อุลตร้าแมนซีโร่ถือกำเนิดเนี่ยจะมีช่องว่างประตูมิติซึ่งเกิดขึ้นมาจากกาตาโนซอร์และประตูมิติตัวนี้เนี่ยได้มีการส่งหุ่นยนต์ลึกลับออกมา ซึ่งคือหุ่นยนต์เลเจนอยโดยหุ่นยนต์เลเจนอยมันเป็นลูกน้องของ Belial อยู่แล้วตั้งแต่แรกนั่นเองครับนั่นจะเป็นเบาะแสแรกนะครับที่มีเลเจนอยโผล่มาต่อมาคืออย่างที่2ครับผมในบทของอุลตร้าแมนซิกซึ่งอุลตร้าแมนซิกเนี่ยจะเป็นชุดสูทรุ่นก่อนอุลตร้าเซเว่นเดี๋ยวเราจะมีประวัติของอุลตร้าแมนซิกแยกมาให้อีกทีนึงนะครับในบทของอุลตร้าแมนซิกเนี่ยได้มีการปรากฏตัวของเอเลี่ยนตนหนึ่งโดยจะมีชื่อว่าดาร์กอนซึ่งดาร์กอนเป็นลูกน้องของ Belial ในเวอร์ชั่นโทคุซัตสึใน The Movie อุลตร้าแมนซีโร่จักรพรรดิ Belial นั่นเองครับผมในตอนที่ดาร์กอนปรากฏตัวมาเจ้าตัวได้มีการบอกว่าเดี๋ยวหัวหน้าข้าจะมา มันบอกงี้เว้ยมันก็เป็นตัวที่บ่งบอกเลยนะครับผมว่าเฮ้ยหัวหน้าดาร์กอนมันก็น่าจะเป็น Belial เป้าวะในจุดนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากเลยครับผมว่า Belial ที่จะมาปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น Belial ที่เป็นอุลตร้าแมนตัวเป็นๆไม่ใช่อุลตร้าแมนสูทนะครับในเวอร์ชั่นของโทคุเนี่ย Belial ไม่ได้อยู่ที่ดาวอุลตร้าอยู่แล้วนะครับผมแล้วตัวของเวอร์ชั่นนี้ถ้าเกิดว่ามันเหมือนกันล่ะ Belial ที่จักรวาลนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ดาวอุลตร้าแล้วดาวอุลตร้าถูกแช่แข็งไป Belial เลยถูกปลดผนึกออกมาหรือเปล่าเอ่ยแล้วค่อยมาที่นี่ หรือไม่ Belial ที่ปรากฏตัวนี้อาจจะเป็น Belial จากจักรวาลอื่นที่ข้ามมาเหมือนกับเรเจนอยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน นี่คือในกรณีที่ไม่ใช่อุลตร้าแมนสูทนะครับ มันมีเหตุผลที่คิดด้วยนะว่าทำไมถึงไม่ใช่อุลตร้าแมนสูทอันหนึ่งก็คืออุลตร้าแมนสูทเนี่ยเป็นชุดที่ถูกสร้างขึ้นมาที่โลกนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่า Belial ที่มามีอุลตร้าแมนสูทเนี่ยก็แปลว่ามันเป็น Belial จากจักรวาลอื่นที่มีชุดสูทเหมือนกันถูกไหมแล้วก็มาลุกลานที่โลกนี้ โดยส่วนตัวแล้วพี่คิดว่า Belial ที่มาปรากฏตัวน่าจะเป็นอุลตร้าแมนตัวเป็นๆซะมากกว่า โดยปรากฏตัวมาแล้วเนี่ยแน่นอนนะตามบทเนื้อเรื่องมันก็ต้องแพ้ พอมันแพ้แล้วมันอาจจะไปสิงใครคนหนึ่งจนได้เป็นชุดอุลตร้าแมนสูทก็ได้เหมือนกัน แล้วนี่ก็คือตัวเบาะแสนะครับที่ได้มีการพูดถึงก็คือฝูงเรเจนอยโผล่มาแล้ว แล้วก็จะมีตัวของดาร์กอนที่บอกว่าเดี๋ยวนายกูจะมา ก็น่าจะเป็น Belial นั่นเองครับ เรากลับมาต่อที่ตัวของเนื้อเรื่องกันครับ ในบทของเนื้อเรื่องเนี่ยได้มีการลุกรานโลกเกิดขึ้นแล้ว โดยจะเป็นฝูงเรเจนอยจำนวนหมื่นๆตัวมาปรากฏตัวทั่วทุกมุมโลก พร้อมกันกับยังมีการปล่อยฝูงสเปซมอสด้วย ฝูงสเปซมอสนั้นจะเป็นสัตว์ประหลาดที่ปรากฏตัวขึ้นมาในบทของอุลตร้าแมนทาโร่ฉบับโทคุ ซึ่งพิษสงของมันก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่ แต่ว่าในเวอร์ชั่นนี้ครับผมฝูงสเปซมอสที่ปรากฏตัวนี้เนี่ยออกมาจากตัวของเรเจนอยซึ่งมีจำนวนนับไม่ถ้วนครับผมจำนวนที่ปรากฏตัวขึ้นมานั้นสามารถที่จะเกาะกลุ่มเป็นก้อนเมฆปกคลุมไปทั่วทั้งโลกได้เลยครับ ซึ่งในตัวของเนื้อเรื่องนั้นทั้งโลกถูกปกคลุมด้วยฝูงสเปซมอสจนไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยศึกในครั้งนี้จะต่อสู้กินเวลาไปถึง 3 เดือนเลย แค่สู้กับสเปซมอสเท่านั้นนะครับ โดยในตัวของเนื้อเรื่องนั้นได้มีการนำอุลตร้าแมนทุกคนออกมา แต่ในเนื้อเรื่องจะมีการพูดถึงแค่ตัวละครหลักๆที่ปรากฏตัวมาอยู่แล้วเท่านั้น รวมไปถึงหน่วยวิทยาทั่วทุกมุมโลกก็ออกปฏิบัติการในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน หน่วยวิทยาสาขาญี่ปุ่นนั้นได้มีการโชว์อุปกรณ์ใหม่ซึ่งก็คือยานรบนั่นเองครับผม เราอุตส่าห์แซวตั้งนานว่าหน่วยวิทยาสาขาญี่ปุ่นเนี่ยมึงไม่มียานรบมีแต่ฮอหรือยังไงกันวะ ในตอนนี้หน่วยวิทยาสาขาญี่ปุ่นได้มีการโชว์ยานรบออกมาแล้วนะครับผม โดยอีเดบอกว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาโชว์เนื่องจากว่าเราก็มีอุลตร้าแมนอยู่ตั้งหลายคนอยู่แล้วเว้ย มันจำเป็นด้วยเหรอที่ต้องเอายานรบออกมา แต่ในครั้งนี้มันจำเป็นนั่นเองครับผม เนื่องจากว่าศึกในครั้งนี้ใหญ่ยิ่งนักแค่ฝูงสเปซมอสก็ยังเอาตัวเองไม่รอดเลยนะครับกินเวลาในการต่อสู้นานจนเกินไป จนกลายเป็นว่าอีเดะเนี่ยต้องนำตัวของยานรบออกมาใช้งาน ซึ่งตัวของยานรบนั้นจะเป็นยานรบในเวอร์ชันของโทคุซัตสึของหน่วย Z หรือว่าหน่วยของอุลตร้าแมนทาโร่นั่นเอง ยานรบลำนี้มีชื่อว่าสกายเวนซึ่งอีเดะนั้นได้มีการนำเครื่องนี้ออกมาเนื่องจากว่าหน่วยวิทยาสาขาญี่ปุ่นอุลตร้าแมนไม่เหลือแล้วครับ หน่วยวิทยาได้มีการออกคำสั่งให้แบ่งกำลังคนอุลตร้าแมนกระจัดกระจายไปอยู่ทั่วทุกมุมโลก จึงกลายเป็นว่าหน่วยวิทยาสาขาญี่ปุ่นนั้นไม่มีอุลตร้าแมนเหลือเลยแม้แต่คนเดียว อีเดะจึงได้มีการหยิบเครื่องนี้ออกมาใช้งานนั่นเองครับ โดยอุลตร้าแมนที่ประจำการอยู่ในแต่ละพื้นที่จะมีตามนี้ครับ อันดับแรกก็คือพื้นที่อเมริกาจะมีอุลตร้าแมนซีโร่ทาโร่แจ็คและลูกน้องของแจ็คก็คือฮิลกับเซาพร้อมกับหน่วยวิทยาสาขาอเมริกา โดยจะครอบคลุมพื้นที่อเมริกาทั้งหมดในการต่อสู้ ก็นะอเมริกามันใหญ่นี่หว่าก็เลยกลายเป็นว่าต้องมีอุลตร้าแมนสูทอยู่เยอะนั่นเองครับโมโรโบชิดันหรือว่าอุลตร้าเซเว่นนั้นจะถูกส่งไปประจำการอยู่ที่เมืองฟูโจหรือว่าประเทศจีนนั่นเองครับโดยเจ้าตัวจะไปคนเดียวนะครับเฮ้ยประเทศจีนมันก็ใหญ่นะเว้ยทำไมส่งไปคนเดียวเนื่องจากว่าเซเว่นเนี่ยได้มีการอัปเกรดชุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยตอนนี้อุลตร้าเซเว่นอยู่ในชุดสูทเวอร์ชั่น 7.21 หรือว่าเวอร์ชั่น 21 นั่นเองครับมึงไกลอะเนี่ยเซเว่นในเวอร์ชั่น 21 นี้มีความสามารถในการติดตั้งอุปกรณ์ใหม่ได้โดยอุปกรณ์ใหม่ของเจ้าตัวมีค่อนข้างเยอะเลยครับเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันทีหลังก็แล้วกันแต่หนึ่งในอุปกรณ์ที่เซเว่นได้ใช้งานก็คืออุลตร้าคีนั่นเองครับแน่ๆมึงพกอุลตร้าคีไปด้วยต่อมาก็คือชินจิโร่อุลตร้าแมนโฮคุโตะอุลตร้าแมนเอสโดยจะถูกส่งไปที่มิวนิกหรือว่าประเทศเยอรมนีนั่นเองครับในการต่อสู้และสุดท้ายฮายาตะชินอุลตร้าแมนโซฟี่จะถูกส่งไปที่ตูรินประเทศอิตาลีนั่นเองครับในส่วนของอุลตร้าแมนทีก้านั้นเจ้าตัวกำลัง survey หาวิธีชุบชีวิตยูซาเล่อยู่โดยเจ้าตัวจะมาสมทบทีหลังซึ่งจะมาสมทบที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองส่วนประเทศที่เหลือนั้นจะเป็นกองกำลังป้องกันตนเองของประเทศนั้นๆแล้วก็หน่วยวิทยาของแต่ละประเทศนั้นจะทำการดูแลรวมไปถึงอุลตร้าแมนสูตรของแต่ละประเทศด้วยโดยไม่ได้มีการพูดถึงว่ามีใครบ้างครับที่แน่มันมีอุลตร้าแมนสูตรคนอื่นอยู่ในแต่ละประเทศอยู่แล้วนั่นเองศึกในครั้งนี้ตามที่บอกครับผมว่ามันเป็นศึกครั้งที่ใหญ่ที่สุดโดยจะกินเวลา3เดือนและทั่วทั้งโลกถูกปกคลุมโดยสัตว์ประหลาดสเปซมอสแล้วนี่ยังไม่นับสัตว์ประหลาดที่ได้มีการปรากฏตัวอื่นๆอีกด้วยนะครับในตัวของเนื้อเรื่องเองเนี่ยฝั่งญี่ปุ่นก็ได้มีสัตว์ประหลาดบางตัวปรากฏตัวขึ้นมาเช่นเดียวกันแต่ว่าไม่มีอุลตร้าแมนสมทบอยู่ที่นั่นเลยและยังมีสัตว์ประหลาดอีกหลากหลายตัวที่ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมๆกันก็จะเรียกว่ามันเป็นมหาภัยครั้งหนึ่งที่ทั่วทั้งโลกนั้นถูกปกคลุมไปด้วยสัตว์ประหลาดนั่นเองครับสาธารณูปโภคปัจจัยในการใช้ชีวิตทุกอย่างนั้นถูกทำลายลงจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็กลายเป็นศึกใหญ่จริงๆซึ่งศึกในครั้งนี้เนี่ยมีแต่พวกลูกน้องมาทั้งนั้นระดับบอสยังไม่โผล่มาเลยแต่เหล่าอุลตร้าแมนก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยกินเวลาไปจนถึง3เดือนเต็มจนกระทั่งฝูงหุ่นยนต์เลเจนอยที่อยู่บนอวกาศนั้นลงมาที่โลกจำนวน 50,000 ตัวโดยมาที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองพร้อมกับประกอบร่างกันจนกลายเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหม่ที่มีชื่อว่าแกรนคิงไอ้แกรนคิงนี่มันเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหม่ยังไงวะเนี่ยในเมื่อแกรนคิงมันก็อยู่ในโทคุนี่หว่าแกรนคิงที่มีการปรากฏตัวในครั้งนี้เป็นแกรนคิงร่างใหม่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโทคุเลยนะครับผมซึ่งยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการแต่ว่าแกรนคิงตัวนี้มีขนาดส่วนสูงอยู่ที่200 เมตรซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าแกรนคิงตัวอื่นและดีไซน์ต่างๆก็เปลี่ยนไปด้วยซึ่งในตัวของเนื้อเรื่องนั้นมีการโชว์เพียงแค่ส่วนของหน้าเท่านั้นซึ่งหน้ามันก็เปลี่ยนไปด้วยครับตาของแกนคิงนั้นเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยแล้วในตัวของเนื้อเรื่องยังบอกอีกว่า อำนาจในการยิงที่ตาของแกนคิงนั้นยิงนัดเดียวชุดอุลตร้าแมนสูทพังทันทีครับหรือว่าอุลตร้าแมนที่โดนยิงมีโอกาสตายสูงมากเลยซึ่งโอ้โหระดับลูกน้องเองหัวหน้ายังไม่โผล่มาเลยถ้าหัวหน้าโผล่มานี่ก็ชิบหายวายวอดกันแล้วสินะคราวนี้ในตัวของเนื้อเรื่องนะครับผมมีการเขียนตัวหัวข้อของบทไว้ด้วยว่า 8U โดยตัว U ไม่รู้ว่าย่อมาจากอะไรแต่มีโอกาสที่จะย่อมาจากอุลตร้าแมนเป็นอย่างมากซึ่งถ้าเกิดว่าย่อมาจากอุลตร้าแมนก็แปลว่าจะมีอุลตร้าแมนเพียงแค่8ตัวเท่านั้นโดยในตัวของเนื้อเรื่องอุลตร้าแมนก็มี8คนจริงๆนะครับผมก็นะอุลตร้าแมนในตัวของซีรีส์หลักมี6คนเพิ่มอีก2คนก็คือทีก้ากับซีโร่นั่นเองแปลว่าในบทนี้จะไม่มีอุลตร้าแมนมาเพิ่มอีกแล้วนั่นเองครับซึ่งตัวของอุลตร้าแมนที่มีโอกาสจะมาปรากฏตัวก็คืออุลตร้าแมนสูตรไดนาและอุลตร้าแมนสูตรเน็กซัสนั่นเองชัดเจนมากว่า2ตัวนี้ไม่มาแล้วอย่างแน่นอนแล้วมันจะสู้กันยังไงมีโอกาสไหมว่าโนอาตัวเป็นจะโผล่มาด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าบทมันคล้ายคลึงกับตัวของ Belial จักรพรรดิทมิฬเป็นอย่างมากเลยครับผมในจุดนี้ซีโร่ที่มาอาจจะมีการอัปเกรดชุดให้กลายเป็นตัวของซีโร่ Ultimate จริงๆก็เป็นไปได้โนอาตัวเป็นอาจจะโผล่มาแล้วก็มอบ Ultimate Aegis ให้กับซีโร่ก็เป็นไปได้เหมือนกันอันนี้ก็แค่มโนนะครับมันก็เป็นไปได้อยู่นะอุตส่าห์มีดูนามิสโผล่มาตั้งหลายคนแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าจู่ๆมีโนอาตัวเป็นโผล่มาแล้วมอบ Ultimate Aegis ให้จริงๆก็ดีจะได้เห็นอุลตร้าแมนสูตรซีโร่ Ultimate Aegis หรือว่าอุลตร้าแมนสูตรซีโร่ Ultimate เป็นๆก็เป็นไปได้นะครับอันนี้มโนขั้นสุดมากที่แน่บทดูยังไงยังไงก็ Belial นะครับผมเหลือแค่ว่ามันจะมาเป็นตัวเป็นๆหรือจะมาเป็นสูตรเท่านั้นเองอะนะตัวของบทนิยายตอนล่าสุดก็คือตอนที่31นั้นจะถูกตัดจบลงในตอนที่ตัวของแกรนคิงนั้นปรากฏตัวขึ้นมานั่นเองครับก็แปลว่าต้องรอดูในตัวของตอนต่อไปก็คือตอนที่32โดยตัวของนิยายนั้นจะมาเดือนละตอนนะครับที่ญี่ปุ่นนะก็เราตามอยู่แล้วนะครับผมซึ่งก็ถ้าเกิดมีคนถามว่านิยายอ่านยังไงวะครับพี่คือมันเป็นนิตยสารญี่ปุ่นครับผม <laughs> ถ้าเกิดว่าแกไม่ได้ซื้อนิตยสารแกก็อ่านไม่ได้แค่นั้นแหละต่อไปจะเป็นอย่างสุดท้ายนะครับผมที่บ่งบอกถึงการมาของ Belial ก็คือ spoil ของเล่นของทีมงานครับอุลตร้าแมน Another Universe เนี่ยมันเป็นตัวนิยายขายโมนะครับผมโดยเริ่มต้นมาแต่อุลตร้าแมนทีก้าแล้วที่อุลตร้าแมนทีก้าเนี่ยมีโมใช่ไหม Figure-rise Standard นั่นแหละครับผมคือจุดเริ่มต้นพอทำโมแล้วก็ทำเนื้อเรื่องมาซึ่งการที่บอกว่าตัวโมตัวใหม่จะเป็นตัวของ Belial เนี่ยมันก็ชัดเจนมากเลยว่า Belial ปรากฏตัวในเวอร์ชั่นนิยายอย่างแน่นอนนั่นเองครับโอเคตัวของเนื้อเรื่องก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับคงต้องรอดูในเดือนหน้านะว่าจะมีการอัปเกรดมาหรือเปล่าว่า Belial จะปรากฏตัวขึ้นมาจริงๆไหมโดยส่วนตัวแล้วหลายๆอย่างมันแค่ชี้ทางไปที่ Belial เท่านั้นเองครับก็ไม่แน่ว่าศัตรูที่ปรากฏตัวอาจจะไม่ใช่ Belial ก็เป็นไปได้อนิเมะฮิเมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。